สวัสดีครับพบกับผมยุคลชนข่าวติดตามสถานการณ์ล่าสุดนะครับระหว่างไทยกับกัมพูชาโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนไทยจับตาดูอย่างใกล้ชิดเลยนะครับว่าข้อตกลงสันติภาพท้ายที่สุดเนี่ยจะนำไปสู่การเปิดด่านชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาหรือไม่นะครับแม้ว่าเมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีอนุทินแล้วก็กองทัพภาคที่หนึ่งจะออกมายืนยันกระแสข่าวลืออย่างชัดเจนว่าจะยังไม่มีการเปิดด่านเกิดขึ้นนะครับแต่ถ้าว่าวันนี้แหละครับในช่วงระหว่างการประชุมสุดยอดอาเซียนนายกรัฐมนตรีอนุทินได้มีโอกาสหารือในระดับทวิภาคีกับฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาเรียกว่าเป็นการหารือกันแบบสองต่อสองไม่มีทั้งมาเลเซียแล้วก็ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมาเป็นสักขีพยานผลการหารือออกมาเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเราไปดูภาพบรรยากาศการหารือระหว่างรัฐมนตรีของทั้งสองประเทศกันก่อนนะครับโดยภายหลังการหารือนะครับได้มีการยืนยันในข้อตกลงร่วมกันนะครับว่าความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชารวมไปถึงการปล่อยตัวเชลยศึกสิบแปดคนหรือแม้กระทั่งการเปิดด่านจะยังไม่เกิดขึ้นนะครับท่าทีของฝ่ายไทยหนักแน่นและก็ชัดเจนเป็นอย่างมากว่ากัมพูชาจะต้องดำเนินการสี่ประเด็นที่ตกลงกันเอาไว้ก่อนนั่นก็คือถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่ชายแดนกลับคืนสู่ภาวะปกติเก็บกู้ทุ่นระเบิดปราบปรามขบวนการอาชญากรรมข้ามชาติโดยเฉพาะแก๊งสแกมเมอร์นะครับและสี่ก็คือการบริหารจัดการพื้นที่แนวชายแดนขอให้เริ่มต้นเถอะที่หนองจานกับหนองย่าแก้วนะครับคุณผู้ชมนี่ฮะ นั่งคุยกันซึ่งหน้าเลยนะครับทั้งนายกเรานายกเขาแล้วก็ตัวแทนของ ทั้งสองประเทศภายหลังการหารือคุณอนุทินยืนยันนะครับสิ่งที่ประชาชนคนไทยกังวลว่าจะมีวาระแอบแฝงเรื่องของการเปิดด่านนั้นไม่มีอย่างแน่นอนนะครับเพราะยังไม่ได้เจรจาถึงจุดนั้นถ้อยแถลงที่ลงนามกับกัมพูชาโดยที่มีประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐอเมริกาแล้วก็อันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียร่วมเป็นสักขีพยานด้วยเป็นการกำหนดแค่ว่าแต่ละประเทศจะต้องดำเนินการอย่างไรนะครับแต่ประเทศไทยไม่ได้เป็นฝ่ายละเมิดกัมพูชาก่อนเพราะฉะนั้นกระบวนการทั้งหลายจะต้องเริ่มต้นจากฝ่ายกัมพูชาก่อนนะครับอย่างที่เราเห็นสองวันสองคืนติดต่อกันนั่นก็คือการถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่แนวชายแดนนะครับซึ่งกัมพูชาเนี่ยถอนสองวันแล้วนะครับส่วนฝ่ายไทยก็เริ่มดำเนินการถอนหลังจากกัมพูชาเช่นเดียวกันครับ อันนี้คือข้อแรกก่อนนะครับสุดท้ายมันจะเป็นของจริงก็ต้องดูกันยาวๆหรือจะเป็นแค่เพียงฉากบังหน้าเท่านั้นยังไว้วางใจไม่ได้ทั้งสิ้นนะครับภายหลังการให้สัมภาษณ์มันยังมีประเด็นที่เมื่อวานนี้คุณอนุทินไปพูดเร็วไปหน่อย ว่าพื้นที่อธิปไตยของไทยกับกัมพูชาเขาก็ล้ำเราแล้วก็บอกว่าไทยเองก็ไปลุกล้ำฝ่ายของกัมพูชาด้วยเหมือนกันก็เลยทำให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยเกิดความไม่สบายใจ วันนี้คุณอนุทินก็เลยมาให้สัมภาษณ์ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับโดยยืนยันนะครับว่าตนไม่ได้บอกว่าไทยลุกล้ำกัมพูชานะผมบอกว่าถ้าเพราะเมื่อวานคำพูดมันขาดไปก็คือคำว่าพื้นที่อ้างสิทธิ์ซึ่งก็คือคำที่เป็นคำอย่างเป็นทางการเมื่อวานนึกคำนี้ไม่ออกก็เลยบอกว่าในพื้นที่ตรงนั้นมีคนไทยอยู่แล้วก็มีคนกัมพูชาอยู่ถ้าเราตกลงกันได้ถ้าเขาอ้างสิทธิ์ของเขาได้และถ้าเรายอมรับได้เราก็ต้องกลับมาในดินแดนของเราเขาก็ต้องกลับไปดินแดนของเขาทั้งหมดคือกำลังจะบอกว่าไอ้ที่ให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้ จะบอกในพื้นที่อ้างสิทธิ์ที่เป็นประเด็นข้อพิพาทกันอยู่ไม่ได้หมายความว่าไทยเนี่ยไปรุกล้ำดินแดนของกัมพูชาแต่ประการใดท่านนายกก็ขออภัยมาณที่นี้นะครับส่วนประเด็นการถอนกำลังทหารหรือว่าอาวุธหนักของทั้งสองประเทศมันจะมีกติกากำหนดการว่าจะต้องถอนกี่ลำกี่คันกี่คนแล้วจะต้องทำให้แล้วเสร็จวันไหนวันนี้ผู้สื่อข่าวได้รับทราบรายละเอียดจากพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของไทยนะครับโดยบอกว่าสองฝ่ายกำหนดการเอาไว้ในเบื้องต้นก็คือหกสัปดาห์หรือประมาณหนึ่งเดือนครึ่งแต่ก็อาจจะมากกว่านั้นแต่ทั้งสองประเทศต้องเห็นพ้องต้องกันนะครับโดยจะแบ่งเป็นสามเฟสก็คือเริ่มทันทีตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกตุลาคมที่ผ่านมาส่วนเฟสที่สองจะเริ่มภายในสามสัปดาห์แล้วก็เฟสที่สามก็คือสัปดาห์ที่หกซึ่งจะแบ่งการถอนอาวุธออกเป็นล็อตส่วนแต่ละล็อตจะถอนอาวุธอย่างไรบ้างอยู่ระหว่างการพูดคุยกันอยู่นะครับแล้วก็ต้องถอนพร้อมกันไม่ว่าจะเป็นเฟสไหนก็ตามครับ
ตาม Action Plan ที่ผมประชุม จี วี ซี วันนั้นนะใช้เวลาทั้งสิ้นหกสัปดาห์ประมาณหกสัปดาห์หรืออาจจะมากกว่านั้นนิดหน่อย
สองเดือนค่ะ
ก็คือมันจะมีสาม สามเฟสเฟสแรกเนี่ยเริ่มทันทีก็คือวันนั้นเขาก็เริ่มทันทีแล้วเฟสที่สองก็ สามสัปดาห์บวกไปหกสัปดาห์เริ่มเฟส เฟสสาม
ล็อต
ใช่แบ่งอาวุธเนี่ยเป็นล็อตล็อตล็อต ทีเนี้ยไอ้ล็อตแต่ละล็อตเนี่ยอะไรบ้างเนี่ยเขากำลังคุยกันอยู่นะ
อ๋อ อ๋อยังไม่ได้
แต่ แต่ในทันทีที่ลงนามเนี่ยท่านนายกได้ลงนามเนี่ยทั้งสองฝ่ายลงนามเนี่ยเราต้องแสดงความจริงใจต่อกันทั้งสองฝ่าย
อืม
แล้วก็ทางไอ้เรื่องการเก็บกู้ทุ่นระเบิดตามแนวชายแดน หนองยาแก้วหนองจานเนี่ยก็ใช้เวลาถึงวันที่สิบเจ็ดแล้วจากสิบเจ็ดเนี่ยก็จะเริ่มสำรวจกันนะก็ใช้เวลาอีกหนึ่งเดือน ก็
ในพื้นที่ที่เขาคุมเช่นปราสาทปราสาทตาควาย
ก็ก็เอ โอทีไงก็เอโอที ไงก็ เอ โอ ที ฝ่ายเขาไง
คือ
ถ้าเรารายงานว่าเรียบร้อยแล้วเขาก็เข้าไปดูเพราะ เอ โอ ที ทั้งสองฝ่าย เอ โอ ที ฝ่ายเราก็ดูพื้นที่เรา เอ โอ ที ฝ่ายกัมพูชาก็ดูพื้นที่กัมพูชานะครับทีนี้ตอนนี้เราเริ่มแรกเนี่ยสิบสามพื้นที่นะ
ถ้าคุณผู้ชมสังเกตจากในคลิปที่ทหารกัมพูชาถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่แนวชายแดนนะครับจะเห็นว่าเป็นลักษณะของรถถังซะเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่ล่าสุดในวันนี้ Army Military Force ได้ทำการเปิดเผยคลิปจากชาวเน็ตของประเทศกัมพูชานะครับได้มีการถอนเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ออกจากแนวหน้าแล้วนะครับแต่จะเป็นการถอนทั้งหมดหรือแค่บางส่วนเท่านั้นก็ต้องรอติดตามเพราะอาวุธชิ้นนี้นะครับถือว่าเป็นอาวุธที่ทำลายล้างสูงเป็นเครื่องยิงวิถีโค้งระยะไกลที่เขมรเป็นอาชญากรสงครามในครั้งนี้นะครับยิงโจมตีพื้นที่พลเรือนและก็พื้นที่ทางเศรษฐกิจของไทยจนได้รับความเสียหายอย่างหนักและ ยังไม่มีการพูดถึงความรับผิดชอบกับไอ้เครื่องยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ที่ยิงใส่พลเรือนของไทยเลยแม้แต่น้อยในข้อตกลงสันติภาพซึ่งประชาชนคนไทยก็พยายามจะส่งเสียงเรียกร้องไปถึงรัฐบาลว่าจบง่ายเกินไปหรือเปล่าแค่เพียงว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์พยายามจะลงมาเป็นตัวกลางนะครับและที่สำคัญท่าทีของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐอเมริกาก็ทำให้คนไทยรู้สึกไม่สบายใจเหมือนกันนะครับว่ามีลักษณะเหมือนกับจะเอ็นเอียงไปทางฝั่งของกัมพูชาหรือไม่นะครับไม่แต่เพียงเท่านั้นยังมีประเด็นเพิ่มสอดแทรกเข้ามานั่นก็คือการลงนาม เอ็ม โอ ยู กับนายกรัฐมนตรีของไทยเรื่องแร่แรเอิร์ธหรือว่าแร่หายากของโลกนะครับคุณผู้ชมเท่านั้นยังไม่พอเมื่อวานนี้เว็บไซต์คณะผู้แทนสหรัฐอเมริกาประจำอาเซียนนะครับได้เปิดเผยผลการหารือแบบทวิภาคีระหว่างทรัมป์กับฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาสองต่อสองนะฮะอันนี้ไทยไม่เกี่ยวโดยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กับฮุนมาเน็ตได้พบกันเป็นครั้งแรกในระดับผู้นำนับตั้งแต่ที่ฮุนมาเน็ตเป็นนายกรัฐมนตรีและภาษากายของฮุนมาเน็ตพยายามจะกระซิบกระซาบทรัมป์อยู่ตลอดเวลาคือเหมือนพยายามเข้าหาพยายามตีตัวสนิทอย่างชัดเจนนะครับโดยบอกว่าด้วยความมุ่งมั่นของกัมพูชาในการธำรงไว้ครับซึ่งสันติภาพและความมั่นคงสหรัฐอเมริกาจะยกเลิกมาตรการห้ามส่งออกอาวุธต่อกัมพูชาและทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องที่จะรื้อฟื้นการฝึกซ้อมทางการทหารร่วมกันซึ่งจัดขึ้นครั้งสุดท้ายเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นะครับโดยนอกจากนี้สหรัฐอเมริกาจะเพิ่มจำนวนที่นั่งให้แก่นายทหารกัมพูชาในสถาบันการทหารของสหรัฐนั่นก็คือ West Point โรงเรียนการทัพอากาศแล้วก็สถาบันอื่นๆอีกด้วยปลดแบนขายอาวุธให้กับเขมร กลับมาซ้อมรบร่วมกันแล้วก็ให้พื้นที่การศึกษาทางการทหารที่เวสต์พอยต์อีกด้วยครับโอ้โหดูจะเอาอกเอาใจเป็นกรณีพิเศษเลยนะครับเท่านั้นยังไม่พอยังมีเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหรัฐอเมริกา ได้ไปให้ข้อมูลกับทางรอยเตอร์นะครับโดยบอกว่าตอนนี้สหรัฐคาดหวังว่าไทยจะทำงานร่วมกับกัมพูชาแล้วก็เริ่มต้นปล่อยตัวทหารสิบแปดนายที่ถูกจับกุมในทันทีนะครับโดยบอกว่าความคาดหมายของเราคือกระบวนการต่างๆตามคำมั่นสัญญาทั้งหมดจะเริ่มขึ้นในทันทีที่พวกเขาลงนามไปเป็นที่เรียบร้อยโอ้โหท่าทีมันดูแปลกๆยังไงชอบกลนะครับและตอนนี้เรื่องของการเปิดด่านแม้ฮุนมาเน็ตจะยังไม่พูดอะไรแต่ก็ชัดเจนนะครับว่าเขมรนั้นอยู่ไม่ได้แล้วมีความ มีความเดือดร้อนมีความ ลำบากก็เลยพยายามไปดึงเอาอเมริกาได้แหละมากดดันไทยเพื่อเป้าหมายสูงสุดก็คือการเปิดด่านแม้นายกของเราจะบอกว่ายังไม่เปิดนะครับแต่ตอนนี้ก็เริ่มมีชาติมหาอำนาจหลายชาตินะครับส่งเสียงมาถึงเรื่องการเปิดด่านระหว่างไทยกับกัมพูชามากขึ้นอย่างกระทรวงการต่างประเทศของเยอรมนีนะครับล่าสุดได้ออกแถลงถึงการลงนามในข้อตกลงหยุดยิงฉบับปรับปรุงระหว่างไทยกับกัมพูชาโดยบอกว่าเป็นก้าวสำคัญที่จะนำไปสู่สันติภาพและก็เสถียรภาพในภูมิภาคทั้งนี้เยอรมันสนับสนุนให้ทั้งสองประเทศเดินหน้าเจรจาและก็สานต่อความร่วมมือตลอดจนนี่ไงครับเปิดพรมแดนและก็ฟื้นฟูความสัมพันธ์ทางด้านการค้าอีกครั้งหนึ่งโอ้โหตอนนี้กลายเป็นว่า เอ่อ เรื่องราวระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยมันจะกลับตาลปัตรในระยะเวลาไม่ถึงสัปดาห์นะครับจำได้ไหมฮะสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยทั้งโลกลุมถล่มกัมพูชาเรื่องของสแกมเมอร์บทขยี้อย่างหนักคุณผู้ชมครับจนกัมพูชาเนี่ยตั้งหลักไม่ได้ทั้งปัญหาชายแดนปัญหาสแกมเมอร์แต่ตอนนี้ หมายความว่าเสียงเรียกร้องของสหรัฐอเมริกาและก็นานาชาติมีความพยายามที่จะกดดันไทยอย่างหนักเพื่อฟื้นฟูตามข้อตกลงสันติภาพซะอย่างนั้นนะครับไหนๆก็พูดถึงเรื่องของแก๊งสแกมเมอร์แล้วเนี่ยนะครับคุณผู้ชมเราไปดูความคืบหน้าการแก้ไขปัญหากันสักหน่อยคือจริงๆจะว่าไปเมื่อวานนี้การประชุมสุดยอดอาเซียนที่มีประธานาธิบดีเกาหลีใต้เข้าร่วมด้วยนะครับท่านก็พูดกลางวงที่ประชุมอาเซียนแล้วกัมพูชาก็คงจะหน้าชาหน้าอายไปไม่น้อยเหมือนกันนะครับเมื่อประธานาธิบดีอีแจมยองของเกาหลีใต้ ได้ประกาศอย่างชัดเจนนะครับว่าเกาหลีจะเพิ่มความร่วมมือกับชาติอาเซียนเพื่อปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติและก็ป้องกันไม่ให้เยาวชนตกเป็นเหยื่อของเครือข่ายอาชญากรรมในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับโดยบอกครับว่าเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติเช่นศูนย์หลอกลวงออนไลน์กำลังแพร่กระจายอยู่ในพื้นที่ชายแดนซึ่งมีกฎหมายอ่อนแอ และน่าเศร้าที่เยาวชนจำนวนมากกำลังตกเป็นเหยื่อของอาชญากรรมเหล่านี้เยาวชนจำนวนมากที่ว่านั้นก็คือนักศึกษาชาวเกาหลีใต้ที่ถูกซ้อมทรมานจนเสียชีวิตนะครับพอประธานาธิบดีเกาหลีใต้ประกาศกลางวงที่ประชุมอาเซียนขนาดนี้ก็เลยทำให้ฮุนมาเน็ตรีบออกมาแสดงความเสียใจต่อการเสียชีวิตของนักศึกษาเกาหลีที่ถูกหลอกลวงเข้าไปทำงานในศูนย์สแกมเมอร์กัมพูชาทันทีนะครับพร้อมกับเรียกเหตุการณ์ดังกล่าวว่าเป็นเหตุการณ์เคราะห์ร้าย เหมือนกับเป็นเรื่องบังเอิญน่ะเป็นเคราะห์ร้ายทั้งๆที่มันเป็นเรื่องการกระทำแบบเป็นขบวนการนะครับนอกจากนั้นยังกล่าวว่าทางกัมพูชาจะดำเนินการอย่างรวดเร็วเพื่อปราบปรามศูนย์สแกมเมอร์เหล่านี้พร้อมกับจะจับกุมผู้กระทำความผิดและก็ให้คำมั่นสัญญาว่าจะให้ความร่วมมือในการจัดการอาชญากรรมรวมไปถึงการค้ามนุษย์แล้วก็ยาเสพติดด้วยโอ้โหรีบออกมาขานรับท่าทีของประธานาธิบดีเกาหลีใต้อย่างรวดเร็วนะครับนอกจากนั้นรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตกลับบอกว่านี่ไม่ใช่ปัญหาของประเทศใดประเทศหนึ่งแต่เป็นปัญหาระดับภูมิภาคที่ต้องใช้ความร่วมมือจากหลายๆฝ่ายแก้ไขปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติที่กำลังเพิ่มสูงขึ้นในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คือพยายามจะเหมารวมว่าเป็นปัญหาของอาเซียนไม่ได้เป็นปัญหาเฉพาะกัมพูชาเท่านั้น แต่หลักๆส่วนใหญ่เลยครับแก๊งสแกมเมอร์เนี่ยอยู่ในกัมพูชา มากที่สุดครับ มากที่สุดครับ ไปดูท่าทีของฝั่งเมียนมาสิครับทั้งทหารเมียนมากะเหรี่ยง บี จี เอฟ ยิงถล่ม เค เค Park เนี่ยจนแก๊งสแกมเมอร์หนีตายว่ายน้ำข้ามน้ำเมยมาที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากเนี่ย พันเกือบ สองพัน คนแล้วนะครับ กัมพูชากลับบอกว่านี่ไม่ใช่ปัญหาของกัมพูชาเพียงประเทศเดียวแต่เป็นปัญหาของอาเซียนโอ้โหผู้อ้างแบบนี้เลยนะฮะคุณผู้ชมครับ ส่วนไทยเราเองก็ไม่ได้บอกว่าเราจะ ไม่มีแก๊งสแกมเมอร์แล้วก็คอลเซ็นเตอร์เข้ามาซุกซ่อนตัวอยู่ก็มีครับแต่ของเราคนไทยทั้งประเทศโดยเฉพาะที่อยู่ในกรุงเทพปริมณฑลนี่รู้ดีว่ามีแบบกระปิดกระปอยไม่ได้ว่าเป็นฐานใหญ่เหมือนกับที่ปอยเปตเสียนุวิลแล้วก็กรุงพนมเปญเป็นตึกใหญ่ขนาดนั้นประเทศไทยเป็นไปไม่ได้นะครับอย่างล่าสุดพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้ช่วยผบตรนะครับแล้วก็เป็นรองผอศูนย์ต่อต้านการฉ้อโกงออนไลน์ท่านก็ออกมายืนยันนะครับว่าเราได้ประสานข้อมูลจากเกาหลีใต้ว่ามีแก๊งคอลในประเทศไทยจริงแต่ฐานปฏิบัติการเหล่านั้นไม่ได้อยู่ในประเทศไทยเพราะที่นี่ไม่ได้มีความใหญ่โตเหมือนกับประเทศเพื่อนบ้านเป็นเพียงการแฝงตัวตามที่พักอาศัยโดยผู้ที่กระทำผิดใช้เส้นทางธรรมชาติลักลอบเข้ามาในไทยและก่อปัญหาอาชญากรรมทั้งนี้ประเทศไทยไม่ได้เป็นฐานปฏิบัติการหลักแต่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของการปฏิบัติการหลอกลวงเท่านั้นครับ
ทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ชาวเกาหลีใต้นะครับสำหรับเคสนี้เนี่ย เราได้รับการประสานมาจากตำรวจเกาหลีนะครับที่ ที่เขามีข้อมูลว่ามีแก๊งคอลเซ็นเตอร์อยู่ในประเทศไทยไอ้คำว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในประเทศไทยเนี่ยมันมีได้แต่มันไม่เหมือนกับในประเทศเพื่อนบ้านของเราที่เขามีกันอย่างโจ๋งครึ่มอันนี้ถ้าเกิดมีแล้วมันหลบอยู่ตามที่ต่างๆไม่ว่าเราตรวจพบเองหรือทางตำรวจประเทศนั้นๆ เขาส่ง ไอ พี address มาหรือส่งข้อมูลใดๆมาก็ต้องเรียนว่าประเทศเราไม่มีการเว้นสแกมเมอร์นะครับหรือ scam center ใดๆนะครับถ้ามีข้อมูลนะครับก็ส่งมาเราจับทันทีจับจริงจับเร็วนะครับ
นี่คุณผู้ชมครับสำหรับแก๊ง call center แก๊งสแกมเมอร์ในประเทศไทยก็เป็นที่ข้อสงสัยของประชาชนนะครับว่าทำไมถึงยังปราบปรามไม่จบไม่สิ้นคนก็เลยอดสงสัยไม่ได้ว่าจะมีนักการเมืองสสหรือบุคคลระดับรัฐมนตรีไปมีส่วนเกี่ยวข้องรับผลประโยชน์หรือไม่แล้วก็พอเหมาะพอเจาะครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานอดีตรองผบตรยูยูก็ออกมาเปิดเผยชื่อนักการเมืองชอช้างแต่ไม่ยอมบอกสักทีว่าชอช้างที่รับเงินจากแก๊งสแกมเมอร์วันละต่ำๆเนี่ยสิบล้านบาทเนี่ยคือใครนะครับก็เลยทำให้คุณชัยชนกชิดชอบนี่ก็ชอช้างเหมือนกันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและก็สังคมออกมาประกาศชัดเจนเลยนะครับว่าชอช้างไม่ใช่ชัยชนกอย่างแน่นอนแต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าหมายถึงใครนะครับรัฐบาลดำเนินการตามนโยบายที่นายกรัฐมนตรีอนุทินได้บอกเอาไว้ว่าหากเจอใครต่อให้เป็นอนุทินก็ต้องจับตนเชื่อมั่นว่าจะส่งผลให้เจ้าหน้าที่มีความพร้อมและกล้าปฏิบัติการทุกรูปแบบซึ่งต้องรอติดตามในส่วนที่กำลังดำเนินการอยู่นะครับ
นี้เรียนตามตรงว่าผมไม่แน่ใจว่าคือคนไหนแต่ไม่น่าใช่ชัยชนกนะครับประเด็นแรก แล้วก็ ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยตอนนี้อยู่ในกระบวนการของ การตรวจสอบก็ต้องขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีนะครับที่บอกว่า ดำเนินเต็มที่แล้วก็ถ้าเกิดเจอใครต่อให้ต้องเจออนุทินก็ต้องจับ อันนี้เนี่ยสำหรับพวกผมเนี่ยมันผมเชื่อว่ามันส่งผลให้เจ้าหน้าที่พนักงานทุกท่านเนี่ย กล้าแล้วก็มีไฟจะดำเนินงานอย่างเต็มที่ในทุกรูปแบบกังวลแต่ไม่ได้กังวลในเรื่องถูกร้องไม่ถูกร้องครับผมกังวลอยู่แล้วในเรื่องประเด็นนี้ที่เป็นวาระแห่งชาติและเป็นวาระของโลกไม่ว่าจะมีอยู่ในรัฐบาลหรือไม่มีอยู่ในรัฐบาลผมเชื่อว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะจัดการ หากมีจริงแล้วเราเจอสมควรที่จะต้องถูกร้องและโดนดำเนินอย่างเต็มที่ผมไม่แน่ใจแต่หากจะต้อง reset ก็ต้อง reset ครับเรื่องนี้มันใหญ่กว่าเราทุกคนครับมันใหญ่กว่าคอรอมอและใหญ่กว่ารัฐบาล
นี่เป็นชอช้างคนแรกที่ออกมาปฏิเสธนะครับนักข่าวก็เลยย้อนกลับไปถามบิ๊กโจ๊กอีกครั้งท่านก็ยืนยันนะครับว่าชอช้างคนที่ว่านี้ไม่ใช่ชัยชนกชิดชอบไม่ได้บอกอย่างนั้นนะครับพร้อมกับย้ำว่าวันนี้ตนเองไม่ได้ทำงานเพื่อพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งจะเห็นได้ว่าอย่างเมื่อวานนี้คุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ก็ออกมาโพสต์ข้อความเกี่ยวกับตั๋วตำรวจเรื่องพลตำรวจโทกอไก่ว่าเกี่ยวข้องกับคดีอย่างไรซึ่งคดีนี้ตนเองก็เคยทำอยู่แต่บิ๊กโจ๊กก็ยังไม่เปิดเผยเลยนะครับว่าชอช้างที่ว่านั้นคือใครครับ
โรมเนี่ยเขามีมากกว่านี้เยอะ เขามีมากกว่านี้เยอะ เขามีข้อมูลอยู่แล้วผมไม่ต้องให้เขาเลยนะเขามีเกินผมอีกนะแต่แต่ส่วนหนึ่งก็ตรงกันอ่าอย่างนี้คือวันนี้ผมไม่ได้ทำเพื่อพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งนะฮะนะจะเห็นได้ว่าเมื่อวานถ้าไปดูโพสต์คุณชูวิทย์ว่าตัวหนูตัวอะไรต่างๆนะ ไปดูเห็นไหมครับคุณชูวิทย์พูดถึงพลตำรวจโทก ก็ลองไปไล่ดูว่าพลตำรวจโทกนั่นคือใครเกี่ยวข้องกับ คดียังไงนะซึ่งคดีนี้ผมทำอยู่
เอาละครับและทั้งหมดนี้ก็คือยุคลชนข่าวนะครับ